ตำรวจสอบสวนกลางจับอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อหลังหนีคดีลักทรัพย์นายจ้างไปกบดานในจังหวัดชลบุรี พร้อมปลอมตัวหลอกเจ้าหน้าที่หวังเลี่ยงการจับกุม โดยกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอศ.ได้ควบคุมตัวนายอริสราหรือนายมนัสนันผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรสาครในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างในเวลากลางคืนได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ระหว่างการจับกุมผู้ต้องหาใช้สำเนาบัตรประชาชนของผู้อื่นแอบอ้างตัวตน แต่เมื่อตรวจสอบและเชิญบุคคลดังกล่าวมายืนยันตัวตนจึงพบว่าผู้ต้องหาปลอมแปลงเอกสารเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุม
น้อง พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เราชื่ออะไรครับ
การสอบสวนพบว่าผู้ต้องหาเคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านสะดวกซื้อและก่อเหตุขโมยสินค้ารวมถึงโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองรวมมูลค่าความเสียหายเกือบ
ดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม
100,000 บาท
คือตอนแรกที่เราเจอกันครั้งแรก
ตำรวจสอบสวนกลางแนะนำให้ประชาชนขีดกำกับเอกสารสำคัญเช่นบัตรประชาชนและเอกสารราชการก่อนการใช้งานทุกครั้งเพื่อป้องกันการนำไปปลอมแปลงใช้ในทางที่ผิด
พี่ได้สอบถาม เราเช็คเราว่าเรา ชื่อ สลา